สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเบิดสุขุทุกคนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาลกก้าอยู่นาหญ้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ขี่รถไถมาเลยพี่น้อง มากะลกกะได้ หลายเติบพี่น้อง ลกกะลกปลาไว้ปลาไว้ปลาไว้พี่น้องเตะนำ เฮ็ดเป็นกำเป็นกำ กำหนึ่งปลาไว้ประมาณ3กำพี่น้องเฮ็ดเป็นมัดหนึ่ง ก้าธรรมดาพี่น้องไอ้ก้ามื้อนี้ โรก้าพี่น้องเอ้ย บ่ได้ ไปใช้มื้อนี้ลกแต่ก้า หน้าน่ะสิบ่ได้ลำหรอกหน้ามื้อนี้ ลกแข่งกับคุณแม่อยู่พี่น้องเอ้ยไปเชื่อหลายมัดกันนี่ ให้ญาติประเภทคุณแม่อยู่ คุณพ่อเพิ่นโอ้ลก ปะเพื่อไว้อยู่พี่น้องคุณพ่อเพิ่น บ่เคยอันนี่คือพี่น้องเอ้ย บ่เคย นั่งลกเพื่อมีแต่ ยืนใช่ไหม <coughs> กองก้นนะ ลูกก้ากองก้น เตามากนะ กองก้นตักเลยพี่น้องแต่มื้อนี้มีแดดสีบดๆจักหน่อยมื้อนี้ สบายอยู่พี่น้อง มาเลยพี่น้องเริ่มมาลกก้าจ้างให้มันแต่2 บาทเพลงเนาะ <laughs> มันละ2 บาทพี่น้องเอ้ย ได้อย่างเตะเอา ยังสิถือกล้องนะ มันละ2 บาทนะไม่ได้แพง นกปลาไว้ปลาไว้พี่น้อง ก็สิ มัดพี่น้องวันนี้ พอเผื่ออยู่ หลายพอสมควรอยู่พี่น้องเอ้ย ฮอดอยู่ว่าลอยเนาะมื้อนี้ <laughs> เขาว่าสิฮอดลอยอยู่พี่น้อง คุณแม่ตั้งเป้าหมายไว้ว่า สามคนให้ฮอด100มัดพี่น้อง สามคน ให้ฮอด100หั่นนะ แต่เบาสีบางทีก็ซื้อเมื่อตอนเว้นพี่น้องเพราะว่าเมื่อเบิ่งงัวหั่นนะ เอาน้ำเอาหยังให้งัวกินพี่น้อง ມາລົກຕາເວັນກະເມືອບັດນີ້. ເມືອເຮືອນ ເມືອກະບໍ່ມີແນວກິນເນາະ. <laughs> ເຂົ້າຫ້ອຍເກືອກິນບໍ່ເນາະ?
ປູປາໄດ້ຍັງ
ຍັງຢູ່ບໍ່? ເຂົ້າຫ້ອຍເກືອກິນ ຍັງອະລ່ອຍ ເຄັມໆຈັກໜ້ອຍ. <laughs> ເຂົ້າຫ້ອຍເກືອ ເຂົ້າຮ້ອນບໍ່ໄຄເນາະ ເຂົ້າຫ້ອຍເກືອນີ້. ຂຶ້ນແຕ່ລຳນາເມື່ອຍບັດ ກິນເຂົ້າຫ້ອຍເກືອ ແຂງລອຍ. <laughs> ມາລົກກ້າເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເດີ ແລ້ວວ່າບໍ່ຊວນເດ້ຮະ ວ່າສີລົກກ້າໄມ່ຊວນວ່າ. ງາມພີ່ນ້ອງເອີຍ ກ້ານີ້.
ມາລົກກ້າ
ແມ່ ມາລົກກ້າຮະ ມາລົກກ້າຖ່າຍຄລິບອີກມາ. ລົກເປັນບໍ່ກ້ານະ? ຊວນມາລົກກ້າອີກ ເອັນຕອນໃດ ບໍ່ຫັ້ນນະ. <laughs> ໂອ້ ຕອບຄຳດຽວເລີຍເນາະ ບໍ່ເລີຍ ໄປລົກກ້າວະ ບໍ່ວະ ຄຳດຽວມິດຈ້ອຍ <laughs> ບໍ່ໄດ້ເວົ້າຫຼາຍຄຳເດ້. ມື້ນີ້ຢ້ານຊິໄດ້ລົກຫຼາຍ ໄດ້ຫຼາຍມັດຢູ່ມື້ນີ້. ປົກກະຕິບ່າວສີລົກກ້າພີ່ນ້ອງເດີ ເວົ້າຄວາມຈິງອັນນີ້ ລົກກ້າປີນີ້ສູງສຸດ 20 ມັດພີ່ນ້ອງ ປີນີ້ ລົກແຕ່ລະເທື່ອໄດ້ແຕ່ 20 ມັດ ໄດ້ຂຶ້ນ. ຢ້ານມື້ນີ້ບໍ່ຮູ້ຊິໄດ້ທຳລາຍສະຖິຕິເກົ່າຢູ່ມື້ນີ້ ໄດ້ຮອດ 20 ເລີຍ
ສຽມຊັບຢູ່ທີ່
ຮອດສຽມຊັບພຸ້ນຈັກມື້ນີ້ 30. ຝົນກຳລັງຊິລົງເມັດພີ່ນ້ອງເອີຍ ດິນໆຈັກໜ້ອຍ ບັນຍາກາດ ໂອ້ ພໍດີລົກກ້າດຳນາກໍບໍ່ເມື່ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປເດ້ບັດນີ້.
ໂອ້ ລົງມາເຫືອດຄ່ອຍໆເດ້. ເສຍດາຍແຕ່ໄກ່ ໄປນາພຸ້ນເນາະ.
ລົງນ້ຳແບບເມື່ອຫາ
ໂຫດແທ້ເລີຍເນາະ. ໂອ້ ຕະ ຖືກຕົວໄຫຼມາເດ້ນີ້.
ໄປລົງນະ ເອົາໄດ້ເລີຍ.
ລົງນະແມ່ຕິ <laughs> ເມື່ອເທື່ອບັດບອກໃຫ້ລູກລົງບໍ່ລົງເລີຍ <laughs> ລູກຕົກລົດເດ້. ໂອ້ ລົງນະແມ່ໄປ ງອກມາຫາເບິ່ງບັດລູກບໍ່ເຫັນ ຫາໄປແລ້ວເນາະ. <laughs> ເຈົ້າເພິ່ນຂັບລົດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕາຢ້ານເດ້ ບຶ້ນໄປ. ລົງອີກກຳໜຶ່ງຊິໄປມັດພີ່ນ້ອງບັດນີ້ ລົງອີກກຳໜຶ່ງຊິໄປມັດ. ວ່າຊິວ່າມັນປຽກ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກົ້ນມັນປຽກຢູ່. ໜ້າຕານີ້ເວີຍເຈົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ຝົນຕົກແລ້ວບັດນີ້ ຝົນມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ເຂົ້າໄປສົ້ນຝົນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັດນີ້ຝົນຕົກເລີຍ. ໂອ້ ມັດກ້າຄຸນແມ່ກໍໄດ້ ໄດ້ມັດເຕີບເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັກມັດເດ້ເນາະ ສອງ ສີ່ ຫ້າມັດ 10 12 ນະ. ປາດໂທ້ ຄຸນແມ່ ຂອງຄຸນພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັດນີ້ ສອງ ສີ່ ຫົກ ແປດ 10 ເຮີ້ຍ ສອງ ສີ່ ຫົກ ແປດ 10 ສອງ ສີ່ 15 15 ມັດເດ້ 15 16 ມັດເດ້. ໂທ້ ຂອງບ່າວສີທັນມັດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ຍັງປິ່ນຕີລັງກາກັນໄວ້ຢູ່ ໂອ້ ລຽນກັນສະຫຼາຍຢູ່. ຄືຊິຫຼາຍມັດເດ້ ຈັກແມ່ນຈັກມັດ. <laughs> ໂອ້ ຝົນຕົກກໍແດດອອກພີ່ນ້ອງເອີຍບັດນີ້. ຝົນຕົກຝົນຮ້ອນບັດນີ້ ຄັກເດ້ບັດນີ້ ຝົນຕົກແດດ. ບໍ່ຕົກດີກວ່າວ່າເນາະ ບົດກິນເດ້ ໂລກາມ່ວນເສຍ ບົດກິນນີ້ ຝົນຕົກມາບັດແຫ້ງຮ້ອນ ອາຍດິນຂຶ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
<laughs> สองพี่น้องมันก็หยอกกันเครื่องเถียงพี่น้อง โอ้ยแอ๊กอยู่
ทันสมัย
ถ่ายคุณแม่อันมัดก้าแล้วก่อนพี่น้อง สิเอาไม้นำคุณแม่มามัดจังไวจังง่ายพี่น้อง ทอบจังเพียง มัดละ 3 กำพี่น้องเอ้ย กำใหญ่ใหญ่แหละ บ่เฮ็ดมัดน้อยกระป๊อกกระแป๊กพี่น้อง ค้านหิ้ว แต่ว่าเที่ยวไปเที่ยวมาเอาแต่มัดก้า พี่น้องเอ้ย โห แม่ก็ยังสลายอยู่ ได้จักร้อย ใครอยู่เนาะ จ้างไผก็บ่มีคนมาลกพี่น้องเอ้ย 200 ก็นี่ว่าอยากได้ 100 หนึ่ง นี่ว่า 200 บัดนี้ ก็อยากได้ฮอด 300 มันเนาะ มันบ่ได้อันเนี้ย <laughs> มันจะดำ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 เลย สบาย
ดำอย่างเดียวเด้
ดำอย่างเดียว อ๋อ ลกก้ากลางเว็น ดำนากลางคืนมื้อนี้ เอาเวลาได้พักผ่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ยันบ่าวสีอันตาค้างล้อได้เพิ่น ให้ตาค้างล้อนะ ยันมืนตาบ่ขึ้นเด้เนาะ มืนตาขึ้นมา แดงจึ่งขึ่ง นี่คือผีปอบมัน เอ้า บงตามันดำ ตาขาวมันแดงมาจักอะ ไม่นอนวะ มัดก้าก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ก้าลกไว้ตากแดดพี่น้อง มันจน <laughs> หมาดบ่ได้ มัดก้าก็เป็น ลกก้าก็เป็นพี่น้องเอ้ย ต้มไก่ก็เป็น ต้มไข่ก็เป็น ต้มหมี่ก็คู่คืนพี่น้อง <laughs> ต้มหมี่ก็คู่คืนมาม่าอะ ยังมีคนมักอยู่ ต้มหมี่ต้มไข่เป็นเบิดพี่น้องเอ้ย ได้มัดหนึ่ง เฮ็ดจักมัดเด้ ฮอดอยู่บ่ 10 มัด 20 มัด 10 มัด 20 มัดก็ไคอยู่ คุณแม่ได้ซาวมัดเลยพี่น้องเอ้ยบ่สียัง ทันได้มัดครับ นี่ โอ้ย มัดก้านี่เจ็บแอวพี่น้องเว้าเลย บ่แม่นว่าข่อยเว้าเลย มัดก้านี่เจ็บแอวมัดก้านี่ บ่รอล็อกจะมัดก้าเป็น ฮ้อนแท้ๆมันนี่ ให้ตายเถอะแบบนี้
เห็นหน้าตาเด็ก สาวเจ้าที่มา
ลำหน้ากองก้นตากแดดพี่น้องเอ้ยสาวไร่สาวนา ผู้สาวแนมเห็นกะ เดือดตานี้อยู่เด้พี่น้องเนาะ พี่น้องแนมมากะนั่นสาวแนมมากะโอ้ยว่ะ ผู้บ่าวดำนาว่ะ บ่มีอาชีพว่ะ อาชีพมีแต่เฮ็ดนาอย่างเดียวว่ะ ซึ่งสิบ่มีซึ่งสิบ่ห่างบ่มีหรอกอนาคตต่อไปว่า อย่างสั้นไหนซุมื้อนี้ คันมีเงินน่ะสาวหยังก็บ่อึดพี่น้องเอ้ย หมู่คู่ ให้มีเงินนี่ จักหมู่จัก มาแต่บ้านใดทักมาโทรมาเอิ้นเสี่ยวเบิด คันว่ามีเงินเด้ คือบ่มีเงินนี่โห ถึงชวนกันยังบ่เอิ้นพุ่นแหละ อยู่ซุมื้อนี่ มีเงินนี่ได้เป็นใหญ่พี่น้อง ก็จะว่ามีเงินนี่ได้เป็นใหญ่นี่ ไปใส่กับบ่ย้านน้อยตำรวจชั้นหยังก็ตาม ขอแค่มีเงินยื่นให้เงินให้กะ ปั๊บฮะ ไปไปว่ะ มันน้อยมันจักหน่อยเนาะ นี่แล้ว โอ้ย
เพื่อขึ้นกล้าเขา
โลกาดำนาคืออาชีพหลักพี่น้องเอ้ย อาชีพของบ่าวสีก็คือเฮ็ดนาขายข้าวพี่น้อง พ่อค้าขายข้าวนะ ข้าวในเด้าดอก แม่นหาซื้อหาขายพี่น้อง <laughs> เห็นแต่บ่าวน้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนออกข่าวหัวซ่องเป็ด โตว่ะ บ่าวน้อยเพิ่น หนุ่มลาวอ่ะ มากินนั่น กินชาบูอ่ะ กินออกข่าว ป้าโตว่ะ ธรรมดาว่ะ แล้วออกโทรทัศน์ ฮ้อนคักปานหยังบัดนี้ นี่พี่น้อย พี่น้อย คือตะแพง โอ้ย แล้วเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เพื่อแล้วฝนจนตกพี่น้องเอ้ย แต่ไม่ได้จังมัด นับเบิ่งก็ได้พี่น้องเด้อบัดนี้ จุ่มนี้มี หก แปด 10 12 14 16 18 20 22 มัด โอ้ ทำลายสถิติเก่าพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ได้ 22 มัด คุณแม่กับผู้ได้ส่งสิบ่แพ้คุณแม่พี่น้องเอ้ย เอาสี่มัดนี่ ป๊อ เจ็บเบิดแอวพี่น้อง เจ็บเบิดแอวนี่ เมื่อยหลายพี่น้องเอ้ย <laughs> เมื่อยเนาะ เมื่อยแล้วพี่น้อง เฮาก้มมานะ ก้มมัดกาดเลย เมื่อยพี่น้อง เจ็บแอว โอ้ ทางพุ่นก็สิเป็นหญ้าพี่น้อง หญ้ากับอะไร เพิ่นดำนาอยู่ แล้วก็สิโลกาต่อพี่น้องเอ้ย นี่ก็โลกาต่อแล้วก็เที่ยงนี่ก็สิกลับไปนาพี่น้อง เบิ่งงัวเบิ่งควาย อาชีพหลักเลี้ยงงัว <laughs> โอเคพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวสีก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้พี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจต่อไปพี่น้อง ติดตามชมคลิปต่อไปพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็โลกาอยู่นาหญ้าพี่น้อง มื้อนี้ ละเที่ยงเพิ่นก็ทางหลังพุ้น เดี๋ยวสิตอนเที่ยงสิพาพี่พาน้องทักทายเบิ่งหญ้าพี่น้อง <laughs> หลายคนอาจสิบ่ค่อยเห็นปานใดดอก สบายดีพี่น้อง พบกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย